ก็ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับปืนยิงปลาเมืองสกล วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็กำลังทยอยประกอบแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับผม ก็ได้เพิ่งได้ประกอบเสร็จก็2กระบอกนี้ นะครับ พี่เขาจะมารับนะครับตัวนั้นตัวที่มันว่างเนาะตัวที่พี่เขายกเลิกไปนั่นแหละเป็นไม้ชิงชันดีเห็นไหม พอผมใส่แต่งเสร็จมินิสวยจัด นะครับสวยจัด ทำสี่ด้านเดี๋ยวให้ดูลาย นี่ ชิงชัน นี่ครับ ตัวนี้เป็นมินินะครับชัก50นะครับชัก50รางร้อย เท่าไหร่110ผมก็ไม่แน่ใจนะชัก50แต่ว่าปลายมัน35พี่เขาให้ใส่ปีกโรลเลอร์นะครับตัวนี้ไกลระฆัง safe ข้างนะครับ ตัวนี้ต้องใส่ลูกดอกก่อนนะถึงจะ safe ได้ตีบูทให้นะครับ นะ safe ข้างตีบูทให้มันจะแน่นนะ เวลาเรากดขาไกลมันจะไม่โยกนะครับ บูทตัวสลัก safe มันจะไม่โยกนะครับ นี่เสร็จแล้ว ให้ดูลาย นี่เป็นชิงชัน นะครับไฟครอบไก่ ชิงชันออกม่วงๆหน่อยครับนี่ครับ ปีกโรลเลอร์ไฟครอบปีก แล้วก็ตู้เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ เป็นมือสอดเล็งราง ตัวนี้ของพี่ทูนพี่ใส่ทูน เป็นประดู่ทั้งลำนะครับรางฝังทองเหลือง รางฝังทองเหลือง พี่ใส่ทูนตัวนี้ก็พี่เขาด่วนก็เดี๋ยว ส่งให้ ตอนเช้า ลำนู้นนะครับ พี่เขาจะไปทำงานที่กรุงเทพก็คือจะไปทำงานที่อุดรเดี๋ยวพี่เขาแวะมารับนะครับตัวนี้พี่เขารีบ ก็ทยอย ออกให้นะครับตัวนี้ก็จะส่งให้พี่เขาพรุ่งนี้ นะครับของพี่ทูนนี่ครับมือสอด นะครับ ประดู่สวยๆรางฝังทองเหลืองตัวนี้ถ้าไม่ฝังทองเหลืองจะอยู่ที่ 3,400 นะไม่ฝังทองเหลืองเนาะ ถ้าฝังทองเหลืองก็เพิ่ม500นะครับ เป็น 3,900 นะฝังทองเหลืองจะเป็นอยู่ที่ 3,900 แล้วก็งานมีพรุ่งนี้ก็จะเป็นของพี่เปามารับได้ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ค่ำเลยนะมืดแล้วนะเพราะว่าผมเปิดไฟแล้ว นี่ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วแต่ว่าจะประกอบให้ของพี่เปาให้เสร็จก่อนเพราะว่า นัดกับพี่พรุ่งนี้ นะพี่เขาจะมารับนะไม่ได้ส่งเนาะ ก็สำหรับของท่านอื่นก็นี่ครับ นะครับติดศูนย์ติดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไกเนาะ นะครับก็ติดไก ติดศูนย์หน้าแล้วก็ปิดท้ายเนาะมัน เวลาเราเก็บรายละเอียดมันก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็คือถ้าฝนไม่ตกนะทุกคนถ้าฝนไม่ตกก็คือผมได้ส่งตามที่นัดแน่นอนเนาะไม่ใช่ว่าผมจะ มโนไปเนาะวันนี้ ก็คือตามที่ผมลงคลิปให้ดูนะครับ มันตรงกันเป๊ะเลยนะทุกคนเวลาผมขัดละเอียดเสร็จปุ๊บนะครับ ผมขัดละเอียดเสร็จปุ๊บก็ ฝนตกทันทีทันใดเลยนะวันที่ผมขัดละเอียดปุ๊บผมก็ไม่ได้ลงสี1วัน เนาะ พอมาวันที่2นะครับก็มืดครึ้มฝนจะตก แต่ผมก็พยายามทำนะครับพยายามลองทำให้ลูกค้า เพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับแล้วก็วันนี้วันที่3นะครับที่ฝนมันตกเนาะ วันนี้วันที่3ติดต่อกันแต่ว่าผมก็ทำสีให้ลูกค้า เมื่อวัน2วันก่อนเนาะ ทำสีให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้ารอไม่อยากจะ เลยนัดนะพรุ่งนี้น่าจะประกอบเสร็จแล้วก็แพ็ค นะครับพรุ่งนี้ นะครับ มีตัวที่ส่งวันจันทร์ด้วยแล้วก็จะเป็นวันอังคารด้วยนะครับของใครก็เดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเป็นพวกตัวงานศูนย์ นี้ก็น่าจะเป็น วันอังคารส่ง น่าจะเป็นวันอังคารนะครับตัววันจันทร์นี้ก็จะเป็นผายิงหนูแล้วก็ มีผายิงหนูมีตัวท้ายเปล่า ที่ลูกค้าสั่ง เนาะมีผายิงหนูตัวนั้นงานไม้มะลิ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ของพี่ทูลที่จะส่งเนาะ ตัวปืนศูนย์พี่เขามารับแล้วก็ของพี่เปาพี่เขาก็มารับ นะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ก็จะประกอบให้ลูกค้าแล้วก็ส่งให้ไปรษณีย์นะครับวันจันทร์พรุ่งนี้วันจันทร์ก็ประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายให้ลูกค้าดูเนาะ ผมปิดท้ายให้เรียบร้อยนะทุกคนเห็นไหม ปิดท้ายให้สวยๆเลยนะนี่ ปิดท้ายเลยให้สวยๆเลยนะครับปัดเงาให้นะครับศูนย์ปัดเงานี่มันเป็นรอยนิ้วมือผมนะ เห็นหน้าคนเลยนะเงาอยู่นะเห็นไหม เห็นหน้าคนเลยนะเงาอยู่ นะครับ นี่ นะครับเปิดไฟแล้วอาจจะ พี่ๆนะอาจจะดูคลิปแบบลายๆตาหน่อยนะเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับมันมืดแล้วมันจะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ นี่ครับ ตัวที่จะส่งให้ก็จะเป็นตัวนี้ มืดหน่อยนะทุกคนนี่ไง เป็นไม้ริดพี่เขาจองแล้วตัวนี้ปลายทาง แล้วก็ของพี่ตูนปลายทางนะทุกคนก็คือไม่ได้ลงคลิปมาวัน หนึ่ง ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับ ก็กำลังติดตั้งนะครับติดตั้ง ถ้าฝนไม่ตกก็ผมก็ <laughs> น่าจะทันอยู่ครับ น่าจะทันตามที่ผมนัดลูกค้าส่งวันจันทร์ แต่เผอิญฝนมันดันตกมันก็ตกตรงกันเป๊ะเลยกับพอดีผมจะทำสีเคลือบเงาเนาะ มันจะเลื่อนให้ผมหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ขนาดเมื่อวานเมื่อวันที่ผมทำสีเคลือบเงานะครับเมื่อวันที่ทำสีเคลือบเงาก็ ฝนไม่ได้ตกแต่ว่ามันมืดครึ้มทั้งวันทั้งวันเลยนะไม่มีแดดนะทุกคน แต่ว่า มันมีลมหน่อยก็คือผมผสมแลกเกอร์แล้วก็ใช้หัวเชื้อ เนาะใช้หัวเชื้อเข้าไปมันก็เลยมันไม่เป็นฝ้าขาวนะทุกคน ทีนี้ก็คือมีสูตรแล้วทีนี้นะครับ มีสูตรแล้วก็คือไม่ว่าจะฝนตกแดดออกอะไรคือไม่สำคัญแล้วทีนี้ผมมีสูตรแล้วนะครับไม่มีการเป็นฝ้าแน่นอนถึงฝนจะตก นะครับฟ้าจะร้องทีนี้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าผมลองแล้วนะครับลองแล้วชุดนี้ นะชุดนี้แหละ ที่ผมลองแล้วก็คือ ไม่ว่าจะมืดครึ้มฝนตกก็คือเราทำสีได้ทุกคน นะ ทำสีได้ เดี๋ยวชุดนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่ประกอบอีกทีนึงเพราะว่าไม่เยอะครับน่าจะ ช่วงบ่ายผมก็น่าจะเสร็จแล้วแล้วก็ไล่ถ่ายรูปให้ลูกค้า ครับ แล้วก็ตอนกลางคืนผมก็จะแพ็คนะครับตอนกลางคืนผมก็จะแพ็ค แล้วก็เช้ามาวันอังคารก็ส่งให้ลูกค้าเลยเนาะ ใช้เวลาประมาณ2 วันนะครับถึงลูกค้าเนาะ2 วันเพราะว่าผมส่งให้ด่วนบางทีส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงลูกค้าเลยนะครับส่งวันนี้ก็คือเช้าวันสมมติ ผมส่งเช้าวันอังคารนะครับเย็นวันพุธถึงลูกค้าเลยนะครับถึงลูกค้าเลยว่าผมส่งให้ด่วนทุกกระบอก นะครับส่งให้ด่วนทุกกระบอกนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ๆนะ ถ้าชอบในผลงานก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เนาะถ้าชอบในผลงาน ถ้าเป็นสเปคเดิมๆนะครับถ้าเป็นสเปคเดิมๆไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ 4,400 นะไม่มี roller ไม่มี ไกระฆังเนาะเป็นไกเซฟข้างเป็นเซฟข้างเหมือนกันแต่เป็นไกนก นะครับ จะอยู่ที่ 4,400 ไม้ประดู่นะครับเป็นปีกค้างคาวปกติเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกคนที่รับชมนะครับคลิปวิดีโอนะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากอุดหนุนนะครับผลงานหน้าไม้ยิงปลาไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ